การตั้งค่าตัวแปรกลุ่ม C นะครับ ก็เปิดกราฟเลือกทองคำนะ แล้วก็ลากตัว EA แล้วเลื่อนลงมาที่หัวข้อ C นะฮะ หัวข้อ C จะมีกลุ่มเดียวก็คือ ซี หนึ่ง นะ ถัดไปจะเป็น ดี หนึ่ง เนาะ ก็จะมีหัวข้อเดียวก็คือ ซี หนึ่ง ในกลุ่ม C ก็จะมีตัวแปรหลายตัว เดี๋ยวเราเราลงมาดูกันว่า candle candle นะหรือแท่งเทียนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะก็กดโอเคอ่ะทีนี้ตอนนี้ตกอยู่ที่ time frame เอช หนึ่ง ก็เราจะสังเกตเห็นว่ามีแท่กรอบของแท่งเทียนที่เป็นกรอบที่บอกเป็นวันนะครับ ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าเป็นวัน ก็คือสังเกตจากว่าตัวตัวหนังสือ ตอนนี้คือตัวหนังสือสีสีเทาตรงเนี้ยมันมันมันอาจจะมืดไปเดี๋ยวผมขอสอนการปรับแต่งค่าสีสีเทานี้ก่อนเลยนะ คือตัวผมเองไม่อยากให้มัน มันดึงความสนใจจากกราฟไปนะ ก็เลยให้เป็นสีค่อนข้างจะออกทึบๆหน่อย แต่ตอนนี้เราจำเป็นที่ต้องสนใจมันเราก็ผมขอปรับเป็นสีเหลืองนะให้เห็นความเป็นความโดดเด่นนะ ก็มาที่ candle color text นะ เอ้ย color text นะ ก็คือเปลี่ยนสีตัวหนังสือของสีเทาๆนี่นะเนี่ยเนี่ยตอนนี้สีเทา สีเทาออกจะไม่สว่างเลยนะฮะ ก็แทบจะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมปรับเป็นสีโกนะ ออกสีเหลืองโกปุ๊บนะ ก็จะเด่นขึ้นมา ทีนี้ตัวเลขตรงนี้คือตัวเลขของอะไร อย่างตอนนี้ตัวเลขปัจจุบันคือห้าเก้าเจ็ดก็คือค่าจากโลไปไฮนะ ก็คือผมวัดได้ห้าเก้าหนึ่งนะ อาจจะไม่ตรงเพราะว่าเราใช้มือวัดนะครับ ใช้มือวัดคือลากจากไฮไปโลนะเหมือนมันมันก็ไม่แม่นยำเท่ากับการคำนวณจากตัวของ EA ของตัว EA EA เองนะครับ ทีนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนไป time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขจะมีจุด ที สิบสาม ตอนนี้ก็คือ ที สิบสาม คือตอนนี้จะบ่ายโมงนะ ก็คือ สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีห้าสิบวิเนาะ ก็จะใช้สัญลักษณ์แทนก็คือจุด ที สิบสาม ก็หมายถึงว่าแท่งเทียนนี้เป็นแท่งเทียนของบ่ายโมงตรงนะ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปชั่วโมงที่แล้วก็จะเป็นตอนเที่ยงก็คือ ที สิบสอง แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงก็ ที สิบเอ็ด นะก็ตรงตัวเลยครับ ไม่มีอะไร ที่จะเพี้ยนไปจากนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็น เอ็ม ห้า ก็จะก็จะจำนวนกราฟ อ่าใน time frame หลักก็คือ เอ็ม ห้า เนี่ยมันจะลดลงไป เพราะว่าจำนวน ในกราฟหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีแท่งเทียน อยู่จำนวนนะตั้งแต่ต้นชั่วโมงไปถึง ท้ายชั่วโมงนะก็จะมีอยู่ประมาณสิบสองแท่งสิบสอง ห้า หกสิบนะฮะก็หกสิบนาทีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราย้อนกลับไปใน เอ็ม หนึ่ง เมื่อกี้ก็จะมีจำนวนแท่งเทียนประมาณหกสิบนะหกสิบแท่งก็คือหกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะ ทีนี้ ก็ การแสดงผลนะการแสดงแท่งเทียนในในหน้ากราฟใน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม ห้า จะจะมีกรอบเป็นหนึ่งชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิด time frame ถัดไปนะคือ เอ็ม สิบห้า จะเป็นหนึ่งวัน ในหนึ่งวันผมจะไม่เขียนสัญลักษณ์เป็นจุด ดี หนึ่ง นะให้ให้ให้ ให้เข้าใจกันเองว่ามันเป็นกรอบของ ดี หนึ่ง ทีนี้ลองวัดดูก็คือ สิบห้านาที M แท่งเทียนสิบห้านาทีก็จะมีอยู่ประมาณเก้าสิบสองแท่งนะเก้าสิบสองแท่ง ถึงจะครบหนึ่งวันนะครับ ทีนี้ M เอ็ม สามสิบ ก็จะเหมือนกันนะก็จะ ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้นะประมาณสี่สิบห้าแท่งเนาะสี่สิบห้าแท่งสี่สิบหกแท่งนะ แล้วก็ถ้าเป็น เอช หนึ่ง ก็จะต้องมี สิบสองแท่งนะเอ้ยยี่สิบสี่แท่งนะเพราะว่า เอช หนึ่ง ต้องมียี่สิบสี่ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องวัดให้แม่นๆนิดนึงอ่ะตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงชั่วโมงสุดท้าย โดยชั่วโมงเริ่มแรก เดี๋ยวขอขอวัดของวันนี้ ชั่วโมงสุดท้ายอ่ะยี่สิบสี่แท่งนะครับยี่สิบสี่แท่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ทีนี้ทีนี้ ถ้าเป็น เอช สี่ ก็จะประมาณหนึ่งวันมีหกแท่งนะหกแท่ง ผมวัดให้ดู นี่หกแท่ง แท่ง หกแท่งอ่าหกแท่งนะครับ ก็ถึงจะครบหนึ่งวันนะครับ อ่า ถ้าเป็นของ time frame daily ก็ จะเป็นเปลี่ยนไปนะครับก็คือจะมี อ่าสัญลักษณ์ห้อยท้ายคืออย่างตอนนี้เป็นเดือน ธันวาคมก็จะ เอ็ม สิบสอง ก็คือ ก็คือ ของ กรอบกรอบทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งเดือนก็คือเออ เป็นเดือนที่สิบสองก็คือเดือนธันวาคมเนาะ ทีนี้ประโยชน์ของการมีกรอบนะ ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง จนถึงณจนนี้ ดี หนึ่ง มัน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 บ่งบอกอะไรได้มั่งหรือว่ามันช่วยเหลือในการตัดสินใจอะไรได้มั่ง เราจะสังเกตได้ว่าทุกๆการเปลี่ยน เปลี่ยนแท่งอ่ะมันจะมีการ clear order อ่าอาการที่ clear order ก็จะเป็นประมาณไหนยกยกตัวอย่างตัวอย่างเช่นเดือนกันยายน นะฮะ เคยเป็นแนวโน้มขาลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นเดือนนะแล้วก็พอถึงสิ้นเดือนปุ๊บ ก็จะมีการเปลี่ยนแนวโน้ม เป็นขาขึ้น พอสิ้นเดือนสิบก็ จะมีการย่อหนึ่งครั้งใช่ไหมก็จะเคลียร์ออเดอร์ แล้วก็พอวันถัดไปก็ขึ้นนะ โอเคนะครับ ก็คือว่ามันมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาก็ก็ ก็จะแต่ก็จะมีอาการเหมือนเดิมก็คือก็จะมีการเคลียร์ memory นะ ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดณตอนนั้นด้วยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วอย่างตรงเนี้ยฮะ ฮะเคย เคยขึ้นมาจากต้นเดือน พอถึงปลายเดือนก็เคลียร์มันเคลียร์ออเดอร์ของกองทุนใหญ่ๆนะแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มนะ จะสังเกตได้ว่าจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวทองคำเนี่ยค่อนข้างจะ มีการ เคลียร์ออเดอร์ทุกๆสิ้นเดือนนะครับก็ก็เราก็จะเห็นว่ามันมีพฤติกรรมนะพฤติกรรมที่ซ้ำเดิมอยู่ตลอดนะ สำหรับถ้าเกิดเป็น time frame เอช หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งนาทีก็จะคล้ายๆกัน เรามาดูว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม ห้า นะครับ ก็จะมีการเคลียร์ออเดอร์เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะเคย เคยลงมาแล้วก็ขึ้น อ่า ย่อนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนขึ้นนะครับ เปลี่ยนขึ้น อ่าเคลียร์เคลียร์ไม่หมดนะฮะชั่วโมงนี้อาจจะสภาพคล่องไม่ดีนะ แล้วก็ ลงมา อ่า หรือว่า วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไป แต่ชะลอนิดนึงนะฮะ ทำการเคลียร์อะไรปุ๊บนั่นก็ขึ้นไปแล้วก็ อ่าลากขึ้นไปต่อนะ แต่เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเจนก็คือเดี๋ยว วันนี้เขาอาจจะไม่ทำพฤติกรรมซ้ำเดิมนะเคลียร์ ทุกๆสิ้นสิ้นสิ้นชั่วโมงนะอาจจะอาจจะไปเป็นทำอ่าชั่วโมงที่สิ้นของ ของของอ่า นาทีที่ห้าก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าผม ผมกดหมายเลขเนี่ย ทุกๆห้านาทีเดี๋ยวผมเอาแท่งเทนห้านาทีซ้อน ก็จะมีการเคลียร์ออเดอร์ในใน ใน ประมาณแท่งที่สองของ time frame เอ็ม ห้า เนาะ หรือว่าอันเนี้ยแท่งที่สองของ เอ็ม ห้า ก็จะมีการเคลียร์ออเดอร์ นะตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการสังเกต ขึ้นอยู่กับการสังเกตก็ อาจจะไม่ใช่สิ้นชั่วโมงถึงจะมีการเคลียร์นะแต่อย่างเงี้ย แท่งนี้มีการเคลียร์ ก็จะเป็นการ ทำให้เรามีโอกาสในการเข้าเทรด เข้าเทรดแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องต้องสังเกตตลอดทั้งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงก่อนหน้าด้วยนะครับมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะฮะขึ้นอยู่ว่ามันมีชั่วโมงนั้นเป็นเรื่องของข่าวหรือเปล่า แล้วสภาพคล่องเป็นยังไงถ้าชั่วโมงข่าวในตอนนี้คือตอนบ่ายสิบสามเนี่ย สภาพคล่องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งทุ่มเนี่ยหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะฮะก็ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่าโอเค ต่อนะครับทีนี้ทีนี้ก็คือว่า เราไปดูกันการตั้งค่าต่อ ตัวแปรถัดมานะครับ ตัวแปรเมื่อกี้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราเปลี่ยน ตัวหนังสือให้เป็นสีเหลืองนะมันก็จะชัดเจนขึ้น แต่โดยส่วนตัวผม ในเวลาใช้งานผมจะไม่ให้มันเด่นนะผมจะเลือกให้มันเป็นสีค่าเริ่มต้น เพราะว่าไม่ต้องการจ้องนะไม่ต้องการจ้อง ทีนี้เรามาดูตัวแปรถัดมาเมื่อกี้ผมกดปุ่ม reset นะครับ reset ตัวแปรให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับมันก็เลยกลับมาเป็นสีเทาเหมือนเดิมนะ ตัวแปรถัดมานะครับของกลุ่ม C หนึ่ง นะฮะก็คือ เมื่อกี้เราปรับเป็นสีทองใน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 ส่วนตรงนี้ นิดนึงครับ ตัวแปรลักษณะนี้ก็คือใส่ค่า ห้าสิบ แล้วก็ คอมมาห้าสิบ คอมมาห้าสิบ คอมมาคือผมต้องการใช้สี ห้าสิบ คอมมาห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะว่า มันไม่มีชื่อเรียกของสีนะที่ที่ที่ผมผมกำหนดไว้นี่นะ ก็รูปแบบมันก็คือใส่ห้าสิบคอมมาห้าสิบแล้วก็คอมมาห้าสิบเนาะ แต่ถ้าเกิดกดปุ่มนี้ไหลลงมานะครับแต่ละสีแต่ละช่องมันจะมีชื่อเรียกสีประจำอยู่นะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้สีส้มก็ orange เนาะ พอกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นสีส้มนะ ทีนี้ขออนุญาตเป็น reset เหมือนเดิมก่อนปุ๊บอ่าเป็นสีเทาเออเป็นสีเทาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับไปที่หัวข้อถัดมา ตัวแปรถัดมาคือตัวแปรในการปรับค่าสีของสี high กับสี low ก็ตรงตัว นั่นก็คือว่า อ่าผมต้องการให้เป็น สี light สี green นะก็คือสีนี้กรอบนี้ก็จะเป็นที่แทนคือว่าเป็น เป็นอ่าผมเขียนคำว่า candle color high นะ high แล้วก็ส่วนแท่งแท่งที่เป็นสีแดงเออสีมาเจนต้านี่คือก็คือแทนนะแทนแท่งที่เป็นขาลงนะ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะย่อให้ดูนะครับ ถ้าท่าน เข้าไปเปลี่ยนค่าอยากไม่อยากใช้ค่านี้ค่าที่มากับตัว EA ก็ ลอง ไปปรับ เปลี่ยนในตรงนี้ได้นะครับก็ไปที่หัวข้อ C หนึ่ง สองอันนี้เนาะ ส่วน ตรงนี้ผมเลือกให้เป็นเส้นทึบนะครับ ถ้าใครชอบเป็นเส้นปะก็ลอง กดดูนะลองผมลองเป็นดอทแน่ ก็จะประมาณหนึ่งนะถ้าใครชอบนะ ขึ้นอยู่กับ ท่านชอบเองหรือเปล่านะครับ ทีนี้ อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้นิดอย่างท่านตกกำกำหนดตรงนี้เป็นปะนะฮะแล้วลองกด อ่า C D สี่ ท่านก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะ ตรงนี้ ก็ลองไปปรับกันเองดู เพราะว่า ใน time frame เอ็ม สิบห้า จะได้ แยก อย่างอย่างชัดเจนเลยว่าอันนี้คือกรอบที่เป็นเส้นประนี่คือหนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็เส้นทึบตัวนี้ที่เป็นสี สี สีเขียว ที่ออกสว่างสว่างมาก็คือ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ สีทึบถัดมาก็คือ เอ็ม ห้า เนาะแล้วก็ time frame หลักก็ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เพราะเราตอนนี้เราอยู่ใน time frame หลักคือ เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน time frame หลักว่าเป็นเส้นเล็กๆนะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นการ เทรดแบบ multi time frame หลายๆแท่งเทียนนะ หลายๆ time frame เนาะโอ้ขออนุญาตกลับมาเป็นเดิมอ่าขออยู่ในหัว หัวข้อเดิมก็คือการปรับ ตรงนี้เป็นเส้นประนะ ไปถัดมาคือ ไปที่หัวข้อ การปรับตัวแปร C หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ฟอนต์ เดี๋ยวมันไม่ชัดเจนนะ ก็เป็น C ชื่อฟอนต์นะครับ เราจะ ผมมันก็มี ให้ท่านปรับฟอนต์ได้นะ ขึ้นอยู่บางครั้งบางหน้าจอหรือว่าใครที่ หน้าจอไม่เท่าของผมนะของผม หนึ่งพันเก้าร้อย คูณเท่ากับเอ่อ หนึ่งพันแปดสิบนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเท่าไหร่นะหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบเนี่ย หน้าจอผมกับตัวหนังสือมันจะพอดีของผมนะแต่ถ้าเกิดของใครที่หน้าจอ resolution ความสามารถของจอที่แสดงผลนะมัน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 น้อยกว่าผมตัวหนังสือมันจะใหญ่ท่านก็ต้องปรับในเรื่องของฟอนต์ช่วย อาอาจจะปรับเลือกฟอนต์เป็นชนิดอื่นแล้วหรือว่า ปรับขนาด ช่วยด้วยนะฮะแล้วก็ ทีนี้ candle line ก็คือความหนาของเส้นนะถ้าท่าน ลองเปลี่ยนตอนนี้ เป็น ห้า มันก็จะใหญ่ขึ้นนะ ลองดูนะ นะเส้นมันก็จะใหญ่ขึ้น ตรงนี้คือแล้วแต่ท่านชอบนะ ผมขออนุญาตกลับมาเป็นตัวเดิม ทีนี้ก็จะ เป็นในตัวแปรสุดท้ายนะครับตัวแปรสุดท้ายเป็นเรื่องของของเวลาผมขอปรับเป็นดังนี้นะฮะ ผมขอปรับเป็นดังนี้ก็คือ เพื่อให้มันเห็นชัดเจนตรงนี้เป็นสีส้มเนาะ อ่าในตอนนี้ก็คือเดือนตกอยู่ในตอนทำคลิปนี้คือเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้น อ่าเขาเรียกว่าอะไร การชดเชยในเรื่องของชั่วโมงของการ การเปลี่ยนวันนะซึ่ง ฤดูนี้เป็นฤดูหนาว ก็ต้องชดเชยเวลาเพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมงฮะ ถ้าก่อนหน้านั้น ถ้าทางของโบผมจะเริ่ม ตอนตีสี่ท่านก็ต้องมาขีดตรงนี้ให้เป็น สี่แล้วก็ขีดล่างอย่างนี้นะ ขีดล่างแบบนี้อย่างตอนนี้ อ่าตกอยู่ที่บ่ายโมงตรงนะครับถ้าเกิดท่านขีดอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็น จุด ที สิบสามนะเดี๋ยว ขออนุญาตกดก่อนนะเพิ่ม จุด ที สิบสามอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้กด ขอขอกดกดเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะ <coughs> ขอกดเปลี่ยนอีกที เป็นของ เริ่มต้นด้วย ตีสี่เนาะ ต้องกดโอเค เป็นตีสี่ต้องพอขีดพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยต้องกด enter นะ ไม่งั้นมันไม่ยอมแล้วก็กดโอเค หมายถึงว่า พิมพ์ตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เป็นห้านะ กดหมายเลขสี่แล้วก็กดขีดล่างแล้วกด enter ไปหนึ่งครั้งอ่ามันจะเริ่มต้นตีสี่แล้ว แล้วก็กดโอเคสังเกตตรงนี้ ที สิบสามก็จะกลายเป็น ที สิบสอง อ่า อย่างนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนบ้านเราเดือนเมษาก็เวลาก็จะถูกกลับลดลงไปนะ การชดเชยเวลาจะถูก กลับไปเป็นเหมือนเดิมเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเริ่มจากตีสี่ พอตอนนี้เป็นหน้าหนาวเนาะก็จะชดเชยเป็นหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมลองดู ดูนะครับว่าถ้ากลับไปเป็นค่าเริ่มต้นของ ของ EA จะเป็นแบบไหนนะ ก็ ที สิบสาม นะครับโอเคครับ การปรับแต่งค่าใน ตัวแปร C หนึ่ง ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ